สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้มาพบกับไม้ดอกไม้ประดับที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ เผื่อที่ท่านใดสนใจติ๊กมีแบ่ง จำหน่ายให้ทุกท่านเลี้ยงไว้ที่สวนนะคะ เชิญชมเลยค่ะ พิ้งสปอร์ตเป็นไม้ใบด่างที่มีลักษณะ สวยงาม ลักษณะใบของ ไม้ชนิดนี้จะมีลักษณะที่ เป็นด่าง จะมีสี พื้นที่มีลักษณะเป็น พิ้งสปอร์ตเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ หลายๆท่านมีไว้ที่สวน ที่บ้านติ๊กก็ปลูกไว้เหมือนเช่นกันนะคะ ซึ่งมีลักษณะที่สวยงามและก็โดดเด่น ด้านลักษณะของใบที่เขาแตกออกมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าลายเขาจะเป็นลักษณะยังไงอะคะ ลักษณะของใบพิ้งสปอร์ต จะมีลักษณะเป็น พื้นสีชมพูแล้วก็ จะ มีลายเป็นสีชมพูที่มีลักษณะที่เข้มขึ้นไปอีกนะคะ สำหรับใบอ่อนที่เขาแตกมาใหม่ก็จะมีลักษณะเป็น ใบสีชมพู ใบสีชมพูอ่อนแล้วก็มีลายสีชมพูที่เข้ม ซึ่งตัดกันดูแล้ว ชมไปแล้วดูลักษณะสวยงามมากเลยนะคะ ส่วนใบที่มีลักษณะสีเข้ม เหมือนใบนี้ก็จะเป็นใบที่เขาแก่แล้วนะคะ พิ้งสปอร์ตจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มี ราคาที่สูง เนื่องจาก กระแสนิยมของ ผู้ที่รักไม้ปลูกดอกไม้ชนิดนี้ มูลค่าก็ ไม่น้อยเลยนะคะ ในการซื้อมา ปลูกไว้ที่สวนนะคะ แต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่หลายๆกระถางที่อยู่ในบ้านติ๊กนี้ก็ เป็นลักษณะที่ ขยายพันธุ์ปลูก ใส่กระถางไว้นะคะ ติ๊กมีแบ่งจำหน่ายนะคะ สำหรับทุกท่านที่ชื่นชอบไม้ด่าง ไม้ใบด่างพิ้งสปอร์ต ในกระถางที่ติ๊ก ปลูกอยู่นี้ ก็จะมีให้ทุกท่านไว้เลี้ยงดูได้ค่ะ มีจำหน่ายค่ะทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ